ลูกต้อง
เนี่ย
อันนั้นเก็บไว้เก็บไปที่
โอ้ยตัวล็อก
อ๊บ โทษครับ
โอ้ลูกเนี่ย
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่แหละผมถึงไม่อยากตกใจ เหนื่อยเปล่าเลย
ไม่ได้ตกด้วย ผมก็ไม่ได้ตกนะ เลย
ไม่ตกใส่ก็ไม่ตายพี่ ต้องเหนื่อย ยังไงก็ต้อง สู้อยู่
ไม่อาบน้ำอ่ะ โอ้สวยว่ะ เดี๋ยวรอข้อศอกพี่ไปฉีดก่อนนะ จะมาตีด้วย
โอ้โหนึกว่าจะหาย ฉีก
คุยกับตีแล้วไม่ไหวเพราะมันปีครึ่งแล้วไง ไม่ไหวแล้วผมเป็นกอล์ฟไงกอล์ฟเอลโบ
ผมเริ่มจะเป็นแล้ว
ลา เออ
มันเริ่มแบบ นิดนึงแล้ว
เออ พอผมเป็นปุ๊บเนี่ยตอนนี้มาตึงขึ้นตรงนี้แล้วขึ้นบ่าขึ้นสะบักแล้ว
อืม
เกมเป็นอะไรเขาบ้าง
แล้วเหมือน ก็มาเวทแถวนี้แทน
เกมเป็นอะไรเขาบ้างไหมเจ็บตรงไหนบ้าง เจ็บขา
ก็มีปวดบ้างนะพี่บางทีถ้าเล่นเยอะมันก็ปวดไหล่
ผลกระจาย
ขอ ลองอันนี้หน่อย
ผลกระจาย
เป็นตัวพี่เป็นตัว
ผลกระจายเลย
ลูกตกลอยขึ้นมา
เบาเลย
แบบ
หัวคือผมไปชิงที่หัวมันช่วยไง
เออใช่ใช่
นี่ต้องพอต้องเน้นเข้ามุมเองแล้วแบบ
ที่
รู้สึกว่าไม้ผมเบา ไม่ ไม่
ไม่เต็ม
ไม่ก็ต้อง ที่จะเล่นกันเออ มันมาแบบ ไม่กินเลยเรื่องไม่กิน
เอ้ย
หัว มันอยู่ใช่ไหม
ตียากเหมือนกัน
อืม
เออ
ไม้ด้วยเปลี่ยนตัวด้วย
นี่มันอะไรทดสอบไม้สลับกันเข้าไปทดสอบ
ไป ก็
อย่าบอกนะเตอร์เอาลูกเก็บไว้ตีมาหวดแล้ว
ยัง
ยังเหรอ
ลองเลย
ฮึบ
โอ้ยลอย
เฮ้ยแรงว่ะ
มันลอยว่ะพี่ตอน
บอกแล้วว่ามันลอย
ลอย
กดตอนแตะ
เออ
สุดเลย
ก็แรงเลยพี่
แรงแรงมากเลยนะ
อยู่ที่คนด้วยนะ
ไม้แรงวะ
แรง
แรงแรงแรงกว่าอันแรกที่เตอร์ตบอ่ะ
ไม่รู้จะใช้ ยังไงแล้วมันไม่เบาอ่ะ
เตอร์ต้องซื้อแล้วมั้ง เออ จริงเตอร์ อ่ะคือจะทำอะไรกัน
กดไม่ดีนะ อ๋อ
ออกไม้วิทย์อะนะ
ใช่ เหมือนมันต้องใช้ข้อมือแล้วผมว่า
จริงเหรอลองหน่อย
เฮ้ยดีว่ะพี่
มันต้องใช้ข้อมือใช่ไหม
ดีนะพี่ ตบพุ่งกว่าไม้
อ๋ออีก
มันต้องข้อมือปะ
ต้องลูกอื่น
ต้องลูก
อืม
มันเป็นกระสุนไปแล้ว
ใช่พี่มันลูกแรง
ไม่ใช่นี่เนาะอันนี้คือลูกที่นี่ปะ
แต่รู้สึกว่าตก
ไม่ใช่ลูก
ใช่
ไม่ใช่ครับลูกที่
หมายถึงว่าตบแรงกว่าไม้ที่เคยใช้
ไอ้นี่ไว้คือ
มันตกป่ะมันตกมันดู
เหมือนไม้มันเบาแล้วก็เลยสะบัด
เออมัน
สะบัดแบบ มีตะวงเอ้ยวง
ไม่ตัว ไม่ตัว สะบัดตกวงลง
โอ้โห
ได้อยู่พี่
ได้ป่ะ
ได้ ว่า
อ๋อตีเลย
เออ เออ
เออพี่มันแล้วคือมันก็ตกแรงด้วย
จุดระเบิดแล้ว เนาะไอจังหวะจุดมันปุ๊บออกไปดีอ่ะ
แต่ต้องหัดใช้ข้อมืออะ
ใช่พี่
ดีนะวิทย์ไม้ของอะไร
ซึ่ง
โน่ซิโน่
พี่เจมเคยตีป่ะ
เลยแล้ว
เป็นไงพี่ชอบ
ตีเกมมาดิมันไม่ได้น็อกอะ มันเลยไม่รู้เรื่องไง
ไม่รู้
ลงไปตีเกมเลย มาลอง
รู้สึกว่าถ้ามันเล่นเร็วด้วย แบบว่า แรงเข้ามาเจอ
แต่ ผมรู้สึกว่าผมเล่นไม้แม็กไม่เล่นไม้แม็กกว่า มัน
เออ
แต่มีหน้า
เฮ้ย
ตีง่าย
ผมว่าบึ้มกว่าไม้ผมอีกนะ
ใช่ผมก็รู้สึก
ตีง่ายตีง่าย
พี่เก่งมาก
เข้าวงไง
ไอ คุณดูเจ้าของก็ตีดีกว่า
ถอดรองเท้าเลย
เอาก็ต้องลองได้
มันไม่ต้องใส่ก็ได้พี่
เออไม่ต้องใส่หรอก
ก็ยืนตีเล่น
จะได้กลับไปบ้านนี้ยกให้ไปติดเจ็บก้นเลย
เออเจมส์เดี๋ยวรอบหน้าซ้อมอันนี้ผมอยากได้อันนี้แก ย่อสลับเท้าอ่ะ แบบเป็นสลับเท้าเบาๆอ่ะ อย่างเงี้ย
แบบเบาๆ
เออ
อันนี้โลกนะ
ลูกนั้นแหละ ที่มัน
อย่างนี้หรอ
ดูเลยก็สองปี เอามือ
เออ
กระชับหน่อยความเร็ว
ก็พุ่งนะวิทย์
กระชับหน่อย
ได้ได้
ก็พุ่งนะ
หาจังหวะไม่เจอ
ไม่ก็ดีก็ดีตะกี้แค่แบบตรงข้อมือให้แบบนี่
ว่า
เออดีว่ะวิทย์
ผมว่าไม้มันดี
เออเซ็ตตัวให้ดีก่อน เออ เซตตัวให้ดีให้มันอยู่ข้างหน้า เออ วิทก็ตกดีขึ้นเยอะเลยนะ
อ๋อใช่ครับ
เอาดีดีกว่า2 อาทิตย์ที่แล้วอ่ะเห็นชัดเลย เพราะไม้แบบวิท
ใช้มา7 เดือนแล้วครับ
เหรอ ไม่งั้นไม่ใช่ไม้แล้ว
ที่คน
อืม
อาจจะเป็นที่
เป็นที่น่าจะ
เดียวเหรอ
เอา3 โล
พี่วิทย์ไม่ต้องรีบสไลด์ไปที่แล้วไปเซตท่าก่อน
เออที่มัน
เออสไลด์ไปที่แล้วก็เซตท่าก่อน สไลด์ไปที่ให้ได้ เออ จริงๆเนี่ยจริงๆแค่แบบลูกตะแกแค่มันเลียดเน็ตเนี่ยอย่างเงี้ยเพียงพอแล้ววิทย์
โอ้ เรื่องไง
ใช่ครับเนี่ยเพียงพอแล้วให้เลียดเน็ตลงมา ไม่ถึงกับต้องแบบเอาแรงกันตาย
หาไม่เจอว่าข้อมือไอ้ที่แบบจังหวะที่มัน
เดี๋ยวเขารับสะบัดเพื่อเราก็กดเอง
พูดจะเป็น
ไป ไป มันยังอยู่บนหัวเยอะไปหน่อยเอออยู่ข้างหน้าแล้ว
แล้ว
เอออยู่ข้างหน้าแล้วเห็นนะแรงขึ้นเยอะเลย ตอนแรกมันอยู่บนหัวเยอะไปหน่อย
ที่น่าจะต้อง
หาข้อมืออะ
เริ่มมารับดิ
ลด ลดเอ็น
ผมว่า
อ๋อเออเออเออ
อาจจะแรงยังไม่พอ
25 อาจจะยัง24
ใช่อาจจะแรงไม่พอ
ลงเอ็น
โนหนึ่งแชมเปี้ยน
เพราะมันตีไม่เข้าไปสอง
มันก็เข้ามันก็ดูเข้านะ แต่แค่แบบพอแรงไม่
พอไม่มีแรงแล้วตีไม่ถึง
ใช่เหมือนแบบไอเอ็นอ่ะมันไปไม่ถึงจุดที่มันแบบ
ที่มันควรจะโดน
จะใช้จะใช้พลังได้เต็มที่
อ๋อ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 นึกภาพออก
เดี๋ยวลองเห็นหน้า เป็น25โลหนึ่ง เกมลองว่า
ลองใหม่อ่ะ
<laughs> เฮ้ยเจมส์เดี๋ยวเราสามคนต้องไปซื้อตามแล้วอะ
แม่งเริ่มเปิด
เออใช่ป่ะ
แพ้
แพงเรื่องนี้
แพงจริง
ตอนนั้นแบบตอนซื้อตั้งแต่ ผมสั่งทีตั้งแต่ตอนที่ผมยังแบบบ้าไม้อะ
เท่าไหร่อ่ะ
7,500
โห
แพงจริง
แพงมิซูโน่แพงพี่
เฮ้ยแพงกว่าโยเน็กกว่าอะไรอีกอ่ะ
พอกันเดี๋ยวนี้ราคาพอกัน
จริงเหรอเดี๋ยวนี้โยเน็กขึ้น7,000แล้วเหรอ
ใช่ครับรุ่นใหม่
งั้นเขาจะแข่งกันแพงทำอะไร ไม้เมื่อก่อนที่ผมซื้อ4,000เองแพง
ๆนี่ไงผมเลยมาซื้อ VS ใช้
อ๋อ โอเคป่ะพี่
โอเคนะ
เออ
ลองได้
ไม้สุดท้ายที่ซื้อ
อืม
สั่งเป็นสองเกือบ2 เดือนนะพี่กว่าได้ มันดีไง
หรอ
เออเห็นแบบเฮ้ยตอนอยากลองเลย
จากญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
พี่ว่ามันพุ่งดีว่ะ
มาญี่ปุ่น
ลูกมันพุ่ง
อ๋อเพราะลูกเหรอ เสียงก็น่าสนใจ น่ะเสียงก็น่าสนใจ
เสียงก็น่าจะเป็น รู้จักว่ามันมีพี่ที่แบบ ที่โนด้วยกันอะเขาใช้มิซูโน่ เขาว่าลองรุ่นนี้พี่อะไรเงี้ยเออ ก็แบบว่าไปสั่งมาตอนสมัยยังไม่รู้ว่ารุ่นไหนดี
อืม
สั่งไปเรื่อยเลยสั่งไม่ชอบขายไม่ชอบขาย
ไทยไม่มีเหรอ
ไม่รู้ว่า ตีได้แต่มี
มีมันก็ตีได้ ใช้ตีตี